โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Real Vape ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีของที่จะมารีวิวนะครับผมก็คือน้ำยาจากแบรนด์ The Lord นะครับ Premium Quality นะคือผมไปไปเดินเข้าร้านไปแล้วแบบเห็นแบบเฮ้ยมันเป็นสตรอเบอรี่แอปเปิลว่ะเออมันจะเหมือนบางสวรรค์หรือเปล่าวะแม่งวางข้างกันเลยคือตอนไปซื้อแม่งวางอย่างเงี้ยเนี่ยบางสวรรค์แม่งวางอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยขวดแม่งเป็นแบบคล้ายๆกันเออกลิ่นมันจะจะแบบเหมือนกันหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูที่ปริมาณนะครับเห็นปะมันเจ็ดสิบแต่ของบางสวรรค์อ่ะมันจะแค่หกสิบห้านะครับผมก็เลยจัดมาลองนะครับผมตัวขวดนะครับไม่ใช่ขวดพลาสติกนะไม่สามารถบีบได้นะครับผมเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นอลูมิเนียม จะเปิดให้ดูเห็นปะเห็นตรงคอขวดไหม เห็นปะแล้วก็ขวดเนี้ยมันไม่ใช่เป็นแบบเหมือนของพวกทั่วไปนะมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยมีหลอดหยดให้นะครับผม ตัวน้ำยาเหรอผมจริงๆอะผมดูดมาได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับผมอันเนี้ยนะจนแบบจริงๆมันหมดแล้วแต่ว่าก็ยังพอเหลือที่อยู่ในค้างอยู่ในอ่าตัวอะตอมค้างอยู่ในเครื่องบ้างนะครับผมเห็นปะนี่คือหมดเกลี้ยงตับเลยนะครับดูดไม่ขึ้นแล้วนะนี่เห็นปะดูดไม่ขึ้นแล้วนะครับคือหมดเกลี้ยงแล้วเอาสามารถเอาไปใส่น้ำยาอะไรก็ได้นะครับซึ่งมันค่อนข้างดีอ่ะขวดไม่ต้องกลัวแตกนะครับไม่ต้องกลัวฝารูดหรือว่าอะไรนะครับโอเคแต่เราเก็บบางสวรรค์ไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นค่อยรีวิววันหน้านะครับผมตัวน้ำยานะครับผมดูง่ายๆมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยข้นมากนะครับเห็นปะเราเขย่าปุ๊บตัวน้ำยาจะเป็นสีฟ้านะครับมันจะเป็นสีฟ้าน้ำยาไม่ข้นเลยนะครับผมค่อนข้างผิดหวังนิดนึงคิดจริงๆอ่ะมันจะผมคิดในใจว่ามันจะข้นกว่านี้นะครับผมแล้วก็ <coughs> นั่นนึงชึบชึบชึบแกะมาแกะมาแกะมาลุดสิลุดสิจะซื้อขาตั้งกล้องถูกๆมาก็ไม่มีตังค์ช่วงนี้นะฝากไลค์ฝาก sub ผมด้วยนะครับเห็นปะคือจะให้ดูตรงตรงนี้นะครับผมเวลามันโดนสำลีแล้วนะครับมันจะเป็นสีออกเขียวๆใสๆนะครับผมน้ำยาคือมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยเข้มข้นมากนะตัวนี้นะครับผมมันจะแบบออกเป็นน้ำเหลวๆหน่อยนะครับผมจริงๆมันดูที่ วี จี ดูตัวนี้ก็ก็รู้แล้วนะครับเห็นปะ วี จี กับ พี จี นะครับผมถ้า พี จี เยอะมันจะค่อนข้างหนืดแต่รสที่เขาบอกมาว่า Strawberry Apple เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูให้ดูว่ามันจะเป็น Strawberry Apple จริงๆไหมนะครับผมยังอยู่กับอะตอมตัวเดิมเครื่องตัวเดิมนะครับผมเช็ดมือแป๊บก็คือเครื่องนี้ผมใช้นานมากเป็นเครื่องตัวโปรดเลยนะครับผมไปดูรีวิวพี่ชาคิดมาแล้วแบบอุ้ยเหี้ยแม่ง ชอบอ่ะเออแต่แป๊บนึงขอใส่อะตอมให้มันสุดก่อน โอเคครับผมผมก็จะดูดอยู่ไฟประมาณเจ็ดสิบห้านะครับผมเป็นลวดอ่าฟิลแคปตันนะครับผมแกน สามพันห้าร้อย รอบนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูดดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับถึงรสชาติของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมก่อนที่จะไปซื้อหรือว่าอะไรกันลองสักทีครับ มันอืม เอาจริงๆนะจากที่ผมดูดมาเนี่ยจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้อยากจะไปอะไรมากมายนะครับแต่คำว่าสตรอเบอรี่กับแอปเปิลเนี่ยไม่ไม่มีเลยนะครับผมมันจะออกไปทางกลิ่นองุ่นถ้าคนนึกภาพไม่ออกก็เป็นพวกองุ่น องุ่นมึนนะครับผมจะคล้ายองุ่นมึน นะครับผมจะไม่มีสตรอเบอรี่หรือแอปเปิลอะไรแรงสิ้นนะมันจะไม่เหมือนของบางสวรรค์ถ้าบางสวรรค์สีนี้นะครับผม มันจะเป็นอ่าเปรี้ยวๆหน่อยนะครับผมผมจำไม่ได้ว่ารสอะไรนะครับเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับผม โอเค สรุปไปแล้วว่ามันจะมีแค่รสองุ่นนะครับเหมือนเหมือนองุ่นอ่ะเออคล้ายๆองุ่นอ่ะคิดซะว่าเป็นองุ่นอ่าองุ่นแล้วก็เย็นครับแค่นั้นจริงๆผมค่อนข้างผิดหวังนะคือคุณทำแพ็กเกจมาสวยแล้วแต่ว่าแบบสตรอเบอรี่กับแอปเปิลอ่ะมันมันมันไม่มีเลยเว้ยจริงๆมันต้องแบบออกเปรี้ยวๆหน่อยปะคือออกสดชื่นสดชื่นหน่อยปะแล้วก็ดูดิทำแบบมีรูปมะนาวนะครับผมคือแพ็กเกจคุณอ่ะโอเคแล้วนะครับแต่ว่ารสชาติมันมันมันไม่ใช่นะครับจากที่ซื้อมานะครับผมแต่ก็ถามว่าดูดได้ไหมก็ใครที่ชอบองุ่นนะครับผมองุ่นเย็นนะก็ดูดได้อยู่นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไปเจอคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรเป็นน้ำยาหรือว่าอะตอมนะครับผมก็ไปติดตามรับชมกันครับก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมฝาก subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้แบบมีผู้ติดตามเยอะนะครับฝากแชร์ฝากอะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าบางคลิปผู้ติดตามเอ้ยไม่ใช่ผู้ติดตามการดูแบบหกเจ็ดร้อยแต่ว่าผู้ติดตามมีแค่หกคนนะครับผมยังไงก็ฝาก subscribe ช่องผมช่องเล็กๆช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับผมแบรนด์ the lord นะครับถ้าใครชอบแนวองุ่นหรือองุ่นเย็นอ่ะอะดูดได้นะครับผมไม่ได้แย่อะไรนะครับแต่สำหรับผมนะครับบางสวรรค์คือที่หนึ่งในใจนะครับผมผมเอาบางสวรรค์เป็นที่ตั้งนะครับเพราะมันแบบ แบรนด์เขาค่อนข้างแบบมันมีกลิ่นเฉพาะตัวที่แบรนด์อื่นมันไม่มีนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝาก subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ